วิธีตั้งเป้าหมายในชีวิต บัดนี้ ถึงช่วงเวลาพิเศษที่สุด เวลาที่เราจะได้พูดถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ของเรา พูดถึงความหมาย ในการบรรลุถึงชีวิตล้ำเลิศ ชีวิตยอดเยี่ยม ซึ่งมันเริ่มต้นจากการเรียนรู้ชีวิต ค้นพบตัวเองอย่างลึกซึ้ง ชีวิตคืออะไร เป็นคำถามที่พวกเรามักจะถามตัวเองอยู่เสมอ เป็นคำถาม ซึ่งต้องการคำตอบ และ เป็นคำถามที่ทุกคนก็ต้องการหาความหมาย เรากำลังแสวงหาอยู่ตลอดเวลา เป็นคำตอบ ที่มันมาจากก้นบึ้ง หรือแก่นแท้จิตวิญญาณ ที่จะสั่นสะเทือนจิตใต้สำนึก พวกเราทุกคน สิ่งนี้ จะทำให้เราสัมผัสกับความเร้นลับ มันคือการค้นพบความมหัศจรรย์อันล้ำเลิศ ซึ่งทำให้เราทุกคน กำลังเรียนรู้ ร่วมกัน ในวันนี้ ชีวิตคืออะไร และ ทำไม เราต้องมีชีวิต ชีวิตแท้จริงนั้นคืออะไร และอะไร คือสิ่งสำคัญของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ชีวิตสอนอะไรเราบ้าง หรือว่า เราได้ให้อะไรกับชีวิตนี้บ้าง โลกได้สอนอะไรให้กับเราบ้าง ปีเก่ากำลังจะสิ้นสุดลง และปีใหม่ ก็กำลังจะมาถึงอีกครั้ง ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่มันกำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้านี้ ปีนี้ เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของทุกคน ชีวิตมนุษยชาติทั้งมวล กำลังเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความผันผวน แปรปรวนในวิกฤตโลก ซึ่งเกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของไวรัส โควิด สิบเก้า บทเรียนจาก สิบเอ็ด เดือนที่ผ่านมา คือบทเรียนชีวิตในปี สองพันยี่สิบ ที่เกิดขึ้น พวกเราหลายคนคงได้เรียนรู้และเจอกับบททดสอบกันโดยทั่วหน้า ชีวิตคือสิ่งที่เรากำลังได้ประสบพบผ่าน ในความหลากหลาย การเปลี่ยนแปลงในทุกจังหวะก้าว จะทำให้เรารู้สึกว่า ความมั่นคงไม่มีอยู่จริงในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปเสมอ และไม่มีใครรู้ว่า ในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่พวกเราจะต้องเรียนรู้ และสามารถทำได้ ก็คือการเตรียมตัว เตรียมใจไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ ที่ยังมาไม่ถึงด้วยหัวใจที่เต็มร้อย ในเมื่อเราไม่สามารถรู้ได้ว่า อนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จงใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุข หรือใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและความหมายให้มากที่สุด ชีวิตไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการเรียนรู้ การชื่นชม การค้นพบ การตกผลึกในสิ่งต่างๆ มากมายที่มันจะเกิดขึ้นในชีวิต แม้ว่าจะไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปเสียทุกอย่าง ชีวิตก็เป็นเช่นนั้นเอง จงอยู่กับความจริง และเข้าถึงความรู้สึก เราจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ไม่ว่าพรุ่งนี้ หรือวันใหม่ที่จะมาถึงจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่เราจะต้องมีชีวิตอย่างมีความหมาย และคุ้มค่าอยู่เสมอ พวกเราที่รักทุกคน วันนี้ไม่ว่ามันจะย่ำแย่แค่ไหน แต่ชีวิตเราก็ยังมีลมหายใจ และโอกาสแก้ตัวอยู่เสมอ ชีวิตสอนให้เรารู้ว่า การสูญเสียบางสิ่งบางอย่างในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาเช่นกัน อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าหยุดหิวกระหายที่จะเติมเต็มความเข้าใจชีวิต จงเรียนรู้ความรู้และสัจธรรมชีวิต จงใช้ชีวิตอย่างคนที่โหยหา ที่จะค้นพบความสำเร็จในชีวิต จงทำชีวิตให้มีคุณค่า และก็จงเรียนรู้เถิดว่า เราจะต้องก้าวข้ามผ่านวิกฤต โลกกำลังทดสอบเราทุกคน เราไม่อาจจะยอมจำนนเด็ดขาด เราต่างมีภารกิจ ปณิธานความแน่วแน่ มั่นคง ไม่มีวันเปลี่ยนผัน เราจะฝ่าข้ามไปเพื่อทำวันนี้ และอนาคตที่ดี ชีวิตนี้มันสั้น หากอยากทำอะไรก็ลงมือทำด้วยตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่เต็มหัวใจ ชีวิตไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะค้นหาคุณค่า หรือความหมายของการบรรลุถึงความเป็นมนุษย์ ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับโลก เราก็อาจจะสูญเสียโอกาสดี และอาจจะทำให้เราเสียใจไปตลอดกาล เสียดายกับสิ่งที่เราพลาดโอกาสนี้ไป เวลาเป็นสิ่งที่มีค่า อย่าไปเสียเวลาอย่างเปล่าประโยชน์ ถ้าเราเข้าใจชีวิต เข้าใจคุณค่าของเวลาที่เหลืออยู่ทุกลมหายใจ เราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างคุ้มค่า เพื่อจะได้เรียนรู้ถึงบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ซึ่งเรากำลังค้นพบตัวเองอย่างแท้จริง ในวินาทีนี้ สำหรับการค้นพบมันมีความหมายเสมอ สำหรับการเรียนรู้ สำหรับการประจักษ์แจ้งในชีวิตนี้ ไม่มีสิ่งใดบังเอิญ โปรดกรุณาหายใจลึกๆ และรู้สึกกับตัวเองว่า ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป สิ่งดีๆต่างๆ ได้หลั่งไหลผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว เราเป็นคนโชคดี เราเป็นคนที่มองเห็นคุณค่าของตัวเอง เราเป็นคนที่มีความสุขกับชีวิต เราเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรง เราเป็นคนที่มีจิตวิญญาณเบิกบาน เราเป็นคนที่มีความรัก และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต เราเป็นคนที่ได้รับโอกาสดีๆ และสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราตลอดเวลา นี่คือการลงโปรแกรมจิต Super Tuning คือการต่อวงจรจิตใต้สำนึก ที่เราได้รู้ว่ามันเป็นช่วงเวลาสำคัญยิ่ง ใครหลายคน รวมทั้งพวกเราทั้งหมด จะต้องค้นพบความมหัศจรรย์ในชีวิตนี้ให้ได้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอีกต่อไป เราจะได้ค้นพบความหมาย เพื่อก้าวข้ามพ้นข้อจำกัด หรือเงื่อนไข อันทำให้เราติดกับอยู่กับโลก ที่เต็มไปด้วยความว้าวุ่น วุ่นวายสับสน จนทำให้พวกเราหลายคน ติดกับดัก อยู่กับความรู้สึกบางอย่าง ที่เราเรียกว่า ความล้มเหลว ความทุกข์ทรมาน ความอ่อนแอ หรือความสิ้นหวัง จงตอบตัวเองให้ได้ว่า ชีวิตคืออะไร เหมือนที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อสักครู่นี้ และจงรู้เถิดว่า ชีวิตมันแสนมหัศจรรย์ล้ำเลิศที่สุด มันมีความหมายที่ล้ำลึก เราเพียงแค่เปิดใจของเรา และต้อนรับโลกใหม่ New World ในขณะนี้ มิกโกลสตีมได้พูดถึงเป้าหมายว่า พวกเราทุกคนจะต้องข้ามพ้นช่วงเวลา ซึ่งเต็มไปด้วยความโกลาหล เต็มไปด้วยวิกฤต ซึ่งกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิต ไปสู่สิ่งที่เหนือกว่า มันคือการค้นพบจุดมุ่งหมายและภารกิจสำคัญ ซึ่งพวกเราทุกคนจะต้องค้นหาให้เจอ มันเป็นสัญญาณที่จะบอกว่า เรากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ชัดเจน และมีความหมายอย่างแท้จริง ข้อที่หนึ่งก็คือ พวกเราต้องรู้สึกถึงความเป็นตัวเราเอง รู้สึกถึงความรู้สึกที่หัวใจกำลังบอกตัวเราเองว่า เราจะต้องทำสิ่งที่เรารัก หรือสิ่งที่มีความหมาย และสำคัญที่สุดก็คือ เราต้องพร้อมที่จะหยุดฟัง และสัมผัสกับความรู้สึกอย่างแท้จริง แม้ว่าบางคนอาจจะเข้าใจเราผิด หรือในบางช่วงเราจะรู้สึกว่า เราไม่เข้าใจตัวเอง แต่ในที่สุด เราจะต้องค้นพบความรู้สึก ซึ่งเป็นตัวเราอย่างชัดเจน มันจึงเป็นช่วงเวลาที่จะต้องสื่อสารกับจิตใต้สำนึก หรือสื่อสารกับหัวใจตัวเอง และถ้าหากเรากำลังหลงทางอยู่ เราต้องค้นหาทางออกให้พบ หัวใจเราบอกถึงหนทางที่ใช่ ถึงเส้นทางที่เรากำลังแสวงหา จงเงี่ยหูฟัง ความรู้สึก หรือสิ่งที่หัวใจของเรากำลังร่ำร้อง บอก แล้วเราก็จะรู้เลยว่า ณ เวลานี้ เรากำลังอยู่ในจุดใด และกำลังทำอะไรอยู่ มันคือการอธิบายว่าชีวิตคืออะไรนั่นเอง ข้อที่สอง เราทุกคนจะต้องสะสมความรับรู้หรือความรู้อยู่ตลอดเวลา การเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายสูงสุดในชีวิตนั้น อาจจะซับซ้อนเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่การเดินทางเป็นภารกิจสำคัญ ซึ่งพวกเราจะคอยเติมเต็มและสั่งสมความรู้ในทุกสิ่ง ประสบการณ์ในเส้นทางนี้จะทำให้ทุกๆวันของชีวิตเชื่อมโยงความเป็นไปได้ และความจริงที่เราจะเข้าไปถึง ข้อที่สาม เราทุกคนสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆได้อย่างสมบูรณ์แบบเสมอ บนเส้นทางซึ่งเต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนาม หรือบนถนนที่ไม่ได้โรยไว้ด้วยกลีบกุหลาบ เราล้วนจะต้องฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่ง และเรียนรู้วิธีการจะจัดการกับอุปสรรค หรือสิ่งต่างๆที่แผ้วพาน หรือเกิดขึ้นกับชีวิต เพื่อให้เราทุกคนได้เดินไปสู่เส้นทางที่เราปรารถนาได้อย่างง่ายดาย ข้อที่สี่ เราจะต้องเรียนรู้ถึงความแข็งแกร่งของตัวเอง ความแข็งแกร่งที่เราจะต้องเพาะบ่ม ฝึกปรือ หรือจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เราจะสามารถเอาชนะอุปสรรค หรือความยากลำบากได้ ข้อที่ห้า เราจะต้องเป็นคนถ่อมตน เป็นคนอ่อนน้อม และอ่อนโยน เพื่อจะทำให้เราสามารถค้นพบรายละเอียด ที่มีเหตุผลและสติมากขึ้น มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องสอนตัวเองอยู่เสมอว่า เราเป็นอะไรได้มากกว่าที่เราคิด และเราต้องเรียนรู้ที่จะฝึกฝนตัวเอง ด้วยความนอบน้อม อย่างรู้ในความเอื้ออาทร และให้พลังงานชีวิต ซึ่งเต็มไปด้วยความรักบริสุทธิ์ ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราหลายคนได้สัมผัสกับประสบการณ์นี้ ซึ่งมันจะเปลี่ยนผ่านความคิดเก่า ความรู้สึกบางอย่างในอดีต ให้เรารู้สึกอิสระ และหลุดพ้นจากความเจ็บปวด อาจารย์ชัยยุทธ นาวาง ได้นำบทความพิเศษนี้มาเผยแพร่บน เฟซบุ๊ก ข้อความจากต่างมิติ เป็นข้อความซึ่งถูกแปลโดย Embrace ผู้แปลข้อความจากต่างมิติ และถ่ายทอดโดย มิกโกลสตีม Embrace ได้ถอดแปลข้อความนี้ และอธิบายต่อไปกับพวกเราในข้อห้าว่า ลองเรียนรู้ประสบการณ์สำคัญนี้ร่วมกัน เราก็จะมองเห็นชีวิตที่เหนือกว่า เข้าใจถึงความจริง และการเปลี่ยนแปลงของโลกที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงสำคัญนี้ ข้อที่ห้านี้คือการค้นพบด้วยความอ่อนโยน เข้าถึงชีวิตที่เหนือกว่า ล้ำลึกกว่าด้วยตัวเอง ข้อที่หก เรากำลังเรียนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา และ เราจะต้องรู้ว่าแท้จริงแล้ว เราคือใคร นั่นคือคำตอบ คำถามว่าชีวิตคืออะไร มันเป็นการค้นหาตัวเอง ซึ่งทำให้เรารู้ว่า เส้นทางนี้มันเต็มไปด้วยคุณค่าและสิ่งท้าทาย เราจะต้องค้นหาให้ได้ว่าเราคือใคร และวัตถุประสงค์ของการเกิดมานั้น คืออะไรกันแน่ ถ้าเราจดจำตัวเองได้ เราก็จะสามารถตระหนักรู้ถึงชีวิตแท้จริง เราก็จะรู้ว่าเราคือใคร เราทุกคนต่างเป็นจิตวิญญาณ ผู้มาหาประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ เราทุกคนต่างมีภารกิจสำคัญ คือการใช้ชีวิตอย่างล้ำเลิศ และมีคุณค่าบนโลกใบนี้ ข้อที่เจ็ด เราจะไม่โทษตัวเอง หรือรู้สึกผิด กระทั่งรู้สึกถึงความอับอาย เสียหน้า อัปยศอดสู เมื่อเราเดินทางบนเส้นทางอันถ่องแท้ เส้นทางที่มีเดิมพันด้วยเลือดเนื้อ และชีวิต เราจึงต้องผ่านข้อสอบ หรือบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันคอยรุมเร้าซ้ำเติม จนเรารู้สึกเจ็บปวด จนเรารู้สึกผิดหรืออับอาย กับสิ่งที่เราเลือก ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรากำลังเผชิญกับบททดสอบจากผู้คนและโลกใบนี้ แต่ทุกครั้งที่เราได้เลือกชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะอย่างสมบูรณ์แบบ เราจะได้ตระหนักรู้ว่า สิ่งที่เราเลือกนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในชีวิตของเราทั้งสิ้น มันคือเส้นทาง ที่จะทำให้เราได้เดินไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางในที่สุด ข้อที่แปด เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่า เราจะต้องเติมเต็มชีวิตของเราด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกของความแบ่งปัน การมีกันและกัน บางคนอาจจะใช้คำว่าชีวิตที่เป็นทวินเฟรม หมายถึงการเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณ เรา กับคนที่เรารัก และเรียนรู้ที่จะรัก และ มีชีวิตอยู่ด้วยความรักอันบริสุทธิ์ ด้วยความหมายนี้ เราจะเห็นคุณค่าความรัก และชีวิตอย่างเร้นลับ อันจะทำให้เราเข้าถึงเส้นทางที่แท้จริง และหัวใจบริสุทธิ์ได้ เมื่อเราเปิดจิตใต้สำนึก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อที่เก้า ชีวิตแท้จริงนั้นไม่มีข้อแม้ ไร้พันธนาการ ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการต่อรองใดๆ ทั้งสิ้น เมื่อเราเดินถึงเส้นทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เราจะรู้สึกถึงความเด็ดเดี่ยว ความกล้าหาญ ความมีชีวิตชีวา แล้วเราจะรู้สึกถึงชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าเราจะมีลมหายใจอยู่ในโลกนี้หรือไม่ก็ตาม แต่จิตวิญญาณเราจะเป็นอิสระจากการถูกครอบงำ หรือถูกพันธนาการด้วยเงื่อนไข ความรู้สึกผิดอย่างเด็ดขาด วันนี้ เราจะต้องหลุดพ้นจากข้อจำกัดเหล่านั้น ด้วยเงื่อนไข ซึ่งเราสร้างขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อสิบ พวกเราทุกคนจะต้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ทรงพลังอำนาจสูงส่ง ซึ่งมันอาจจะเริ่มต้นจากการสัมผัสกับตัวเราเอง เราอาจจะรู้สึกว่าเราเป็นเพียงคนธรรมดา เป็นเพียงมนุษย์ตัวเล็กๆ คนหนึ่งเท่านั้น แต่เราหารู้ไม่ว่าด้วยศักยภาพยิ่งใหญ่ และเจตจำนงอันสูงส่งนั้น ทำให้เรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงต้องใช้ชีวิตในระหว่างที่มีลมหายใจอยู่ บนโลกนี้ด้วยความแน่วแน่ ด้วยความกล้าหาญ เด็ดเดี่ยว ทรนง ซึ่งเราเรียกว่าความปรารถนาอันสูงส่ง และความรู้สึกนี้จะทำให้เรารู้ซึ้งถึงเจตนารมณ์อันแรงกล้า ที่ผมมักจะใช้คำว่า the power of intention เราจะรู้สึกถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่เราเคยเป็น เราจะรู้สึก ถึงสิ่งที่เป็นตัวเรามากกว่าที่เราเคยรู้สึก ทั้งหมดนี้คือการเข้าถึงประสบการณ์อันล้ำลึก ในการก้าวข้ามผ่านกาลเวลาอันไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเราทุกคน ต่างอยู่ในสภาวะการเผชิญกับบทเรียนโลก อันแสนล้ำค่านั่นเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
หัวใจของผมมันร่ำร้องเรียกหา ในจิตวิญญาณ ที่เราปรารถนาที่จะรู้แจ้งในประสบการณ์ของความเป็นโค้ชและความเป็นครูทางจิตวิญญาณ ซึ่งทำให้ผมรู้ว่ามันคือการค้นพบชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญผมรู้ตัวเองอยู่เสมอว่าผมไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทำมาหากินเท่านั้น แต่ผมเกิดมาเพื่อที่จะ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิต ผมไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงิน แต่เกิดมาเพื่อเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตบนโลกนี้ ซึ่งมันสำคัญมากกว่าการมีชีวิตอยู่ในโลก และที่สำคัญที่สุดคือชีวิตของเราทุกคน จะต้องค้นพบคุณค่าที่แท้จริงนี้ให้ได้ก่อนที่เราจะจากโลกนี้ไป